เมื่อไหร่นะที่ฉันจะหลุดพ้นจากความรู้สึกบ้าๆนี่ ฉันมัน แย่ที่สุดเลย หญิงสาวพูดพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะนั่งลงที่หน้ากระจก พร้อมกับจ้องมองตัวเอง และคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าที่ผ่านมาเธอทำอะไรผิดพลาดไปกันนะ ภาพในหัวของเธอได้ย้อนกลับมา หญิงสาวคิดชายหนุ่มที่เธอรักไปกับสาวคนหนึ่ง ที่เธอไม่รู้เลยว่าคนนี้คือใคร เขาทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง นี่เขาหมดรักฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ หญิงสาวกลับเข้ามาสู่โลกของความเป็นจริง พร้อมกับเหม่อมองนอกหน้าต่าง ฉันนี่มัน ไม่เอาน่าเมษา ยิ้มเข้าสิ เธอมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้ม วันนี้แหละ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ เริ่มจากวิ่งก่อนเลย หลังจากวิ่งเสร็จแล้ว เธอก็มาชำระล้างร่างกายอาบน้ำอย่างมีความสุข หาชุดอะไรใส่ดีนะ เลือกไม่ถูกเลย เอ๊ะ ชุดนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงเจ้าขมิ้นน้อย ชุดนี้สวยไหม ปะ ออกเดินทางกัน เย้ เย้ มาถึงแล้ว เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ย คิดถึงจังเลยดรีมเวิลด์เนี่ย ไปหาซื้อบัตรดีกว่า ได้บัตรแล้ว ไปหาเล่นเครื่องเล่นอะไรสักอย่าง ดีกว่า เย้ เอ๊ะหนูชินจังนี่นะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เมษาเธอยิ้มอย่างมีความสุขและขึ้นแท็กซี่ไป ที่ที่เธอจะไปนั้นก็คือสวนจตุจักร สวนที่เธอชอบไปนั่ง อย่างมีความสุข เธอไม่ไปมานานแล้ว เย้ ถึงสักที อากาศร่มเย็นดีจริงๆเลย หาที่นั่งดีกว่า เอ๊ะ นั่งตรงไหนดีเนี่ย หาที่นั่งไม่เจอเลย เอ๊ะ ตรงนั้นนี่ ดีเลย ตรงนี้แหละ ไม่มีแดดเยอะ ไม่ร้อนด้วย ดีจริงๆเยเมษา ลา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  โอ้ เมษานั่งลงใต้ต้นไม้อย่างสบายใจ เธอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป สวยเหมือนกันนะเนี่ย ท้องฟ้าก็สวยสดใส เขียนลงไดอารี่ดีกว่า จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เมษาเธอได้รู้แล้วว่า การที่เธอนั่งซึมและก็เศร้านั้นน่ะ มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลย ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าควรจะทำอย่างไร นั่นก็คือ การลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง และยอมรับความจริงเสียทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันได้ผ่านพ้นไปแล้ว อย่าไปจมปลักกับอดีต ที่มันเกิดขึ้นเลย เธอคิดอย่างนี้ พลางเขียนลงไดอารี่ เมษา เธอน่ะ น่ารัก สดใส ได้มากกว่านี้อีกนะ อย่าไปจมปลักกับเรื่องในอดีตเลย ยิ้มเข้าไว้นะ ตัวเรา จงจำไว้นะเมษา ถึงแม้เขาไม่รัก แต่เธอก็ต้องหัดรักตัวเองให้เป็นนะ รู้เอาไว้ด้วย